ครับ สวัสดีครับผมเสกสรร อ.ฝันเมืองครับ
ประสานครับการเตรียมความพร้อมครับที่จะต่อยรายการใหญ่ศึก ONE 114 อีกประมาณเกือบจะ2 สัปดาห์ ความพร้อมการเตรียมตัวเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ครับผมสำหรับไฟต์นี้ผมก็เตรียมพร้อมเต็มที่ครับผมก็ขึ้นมาเก็บตัวที่กรุงเทพเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาครับผมก็ไฟต์นี้ก็เก็บตัวแล้วก็ซ้อมฟิตอย่างเต็มที่ครับ
การเตรียมตัวไฟต์นี้ประมาณกี่สัปดาห์ได้ครับบางสัน
การเตรียมตัวไฟต์นี้ก็ซ้อมนี้ก็ประมาณสัก20 กว่าวันครับที่ ขึ้นมาซ้อมกรุงเทพครับผม ก็อยู่บ้านก็ได้วิ่งได้ทำร่างกายมาเรื่อยๆเลยครับแล้วก็มาซ้อมเต็มที่ที่กรุงเทพนี่ก็ตอนนี้ก็ซ้อมก็10 กว่าวันครับผม10 กว่าวันแล้วก็เหลือเวลาอีกซ้อมอีก ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ครับผมก็น่าจะร่างกายพร้อมเต็มร้อยแน่นอนครับ
จากไฟต์นั้นระยะห่างของการซ้อมครับที่เราจะแพ้มาจากไฟต์ที่แล้ว พอมาไฟต์นี้การเตรียมตัวการฟิตซ้อมนี้ร่างกายมันเป็นยังไงบ้างบางสันที่ฟื้นตัวจากการต่อยไฟต์ที่แล้ว
ครับผมสำหรับฟื้นตัวจากไฟต์ที่แล้วก็วันนั้นก็ หลังจากแพ้มาผมก็พัก ไม่นานครับผมแล้วก็กลับมาฟิตร่างกายมาซ้อมเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ร่างกายก็ถือว่าโอเคก็พร้อมปะทะกับน้องเมืองไทยครับผม
การต่อยกับคู่ชกเราอย่างเมืองไทย นี่จะรู้สึกจะเป็นภาคที่5แล้วต่อยมา4 ครั้งแล้ว
ใช่ครับผม ใน5ยกในรูปแบบ5ยกนี่เคยเจอกับน้องเมืองไทยมาแล้ว4ครั้งครับผมซึ่ง ผลก็ผมชนะน้องเขามาตั้ง4ครั้งครับผม ในไฟต์ที่5นี่มาพบกันแบบนวมเล็กในรูปแบบ3ยกครับผม
4 ไฟท์ที่ชนะมาในรูปแบบ5 ยกที่เป็นแบบนวมแบบไม่ได้เปิดนิ้วเนาะคราวนี้มาต่อยในรูปแบบของนวมเล็ก3 ยกคิดว่าเกมมันจะ เหมือนกับ4 ไฟท์ที่ผ่านมานี่ความต่างมันจะต่างกันมากไหมบางสัน
สำหรับผมว่าน่าจะต่าง เมื่อก่อนชกแบบนวมใหญ่ครับผมนวมใหญ่ก็ไฟนี้ก็มาชกแบบ3ยกด้วยแล้วก็นวมเปิดนิ้วด้วย ความแตกต่างผมว่ามันจะต่างรูปแบบการต่อสู้อย่างนี้ผม ก็ผมคิดว่ามันน่าจะ มันแบบดูเดือดอย่างครับผมเพราะว่านวมเล็กก็ อีกอย่างนึงชก3ยกด้วยขึ้นมาน่าจะใส่กันเลยครับ
สี่ไฟท์ที่สันชนะมา สันคิดว่าจุดที่สามารถเอาชนะตัวเมืองไทยได้เนี่ยหลักๆเลยอ่ะเพราะอะไรครับ
หลักๆเลยที่ว่า4ไฟที่ว่าชกกันในรูปแบบ5ยกครับที่ชนะน้องเขามาได้ก็ลูกบูลูกดุดันแล้วก็ความอดทนของเราอย่างนี้ครับผม ที่สามารถ ชนะน้องเขาได้แล้วก็ เราก็แบบ น้องก็ออกมาแล้วก็โต้ทุกดอกครับผม ก็เดินชนจนเดินชนเดินใส่น้องเขาบางทีน้องเขาก็ออกอาวุธแบบไม่ค่อยทันอย่างนี้ครับ
อย่างวันนี้อย่างในไฟต์นี้ไฟต์ที่5มันมีจุดที่เขาเรียกว่าจุดต่างนะอันนี้เช่นมันเป็นเรื่องของกติกานวม4 ออนซ์แล้วก็ขนาดแล้วก็ระยะเวลามัน3ยกไอ้ตรงนี้มันจะเป็นจุดพลิกผันสำหรับเราไหมครับ
สำหรับจุดพลิกผันนะครับที่ว่าชกกันแบบ3ยกแล้วก็นวมเปิดนิ้วครับผม มันก็มีส่วนเหมือนกันครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นวมเล็กกับนวมใหญ่มันการออกอาวุธอะไรมันผิดกันอย่างนี้ผมมันก็น่าจะมี ส่งผลอยู่บ้างการชกในรูปแบบ3ยกอย่างนี้ครับผม
ถ้างั้นเสกสรรน่าจะเห็นแล้วก็ศึกษาฟอร์มการต่อยของเมืองไทยมาพอสมควรครับ จากการที่เมืองไทยต่อยมา 2-3 ไฟต์ล่าสุด เห็นการพัฒนาเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นอะไรในตัวน้องเขาบ้างครับที่พัฒนาขึ้นมาหลักๆ
ครับผมสำหรับ ไฟ น้องเมืองไทยช่วงหลังๆนี่ก็ยอมรับว่าน้องเขาฟอร์มดีมากแล้วก็ร่างกายน้องเขาดีมากครับผมน้องเขามีความมั่นใจมากเลยครับ ผมคิดว่า น้องเมืองไทยเขา ร่างกายตอนนี้ก็ พร้อมที่ปะทะกับผมครับผมแล้วก็ร่างกายเขาก็โอเค ร่างกายเขาฟิตมากครับเดี๋ยวนี้ครับผมได้ติดตามน้องเขาทุกไฟต์แล้วก็ ผมรู้สึกว่าน้องเขา จะ ทนอาวุธกว่าเมื่อก่อนเยอะครับผม
ถ้าอย่างนั้นรูปเกมในมุมมองของบังสันเนี่ยจินตนาการเกมเนี่ยมันอาจจะ จบแบบไม่ครบยกเกิดขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ส่วนตัวของเสกสรรที่ประเมินเกมไว้
สำหรับผมกับน้องเมืองไทยนี่ก็ จบไม่ครบยกครับผมก็ ว่ามัน 50-50 ครับผมเพราะว่านวมเล็กเปิดนิ้วนี่มันเป็นไปได้หมดนะครับผม แต่ว่าสำหรับไฟนี้ ผมก็ต้องยอมรับว่าร่างกายผมนี่เป็นรองน้องเมืองไทยอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าเราก็สภาพร่างอายุเราก็เยอะแล้ว แล้วก็ร่างกายของเราก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้ผมแล้วก็ช่วงหลังๆก็น้องเมืองไทยก็สดขึ้นมาแล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ว่าสำหรับผมไฟนี้ ผมก็มั่นใจครับคิดว่าไม่ว่าแพ้หรือว่าชนะนี่ ไฟนี้เป็นไฟที่แบบสนุกดูเดือดแน่นอนครับ
โอกาสที่จะไม่ครบยกที่บังสันบอก 50-50 แต่ถ้าเกิดโอกาสที่บังสันที่จะชนะคิดว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวประเมินไว้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่โอกาสที่จะชนะบังสัน
สำหรับผมที่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะน้องเขาอยู่ประมาณ 70% ครับผมอีก 30% ก็เผื่อไว้ครับ
รถสันครับขอย้อนถามกลับไปนิดหน่อยครับในไฟต์ที่แล้วเรา แพ้กับทางด้านเทนพาวมันเกิดอะไรขึ้นครับในไฟต์นั้น
ในไฟนั้นก็ได้แพ้น็อกกับ เทนพาวครับผมก็ไฟนั้นก็ต้องผมก็ต้องยอมรับว่าสู้เขาไม่ได้ครับผมสู้เขาไม่ได้สู้ การออกอาวุธความเร็วแล้วก็ความสดความแข็งแรงของน้องเขาไม่ได้ครับก็ทำให้เราแบบพลาดแพ้น็อกไปครับ
จบไฟนี้มีพูดถึงนะจบไฟนี้ฮะต่อยเมืองไทยเรามีตั้งเป้าอะไรอีกไหมฮะ
สำหรับต่อยกับ เมืองไทยไฟนี้ครับ ผมคิดว่าผมต่อยกับเนื้อเมืองไทยไฟนี้ ตั้งเป้าของผมผมก็อยาก ขึ้นไปแบบยกแรกก็คือว่าใส่กันเลยครับผม ผลจะออกมารูปแบบไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับแต่ว่าอยากต่อยให้มันให้ดูเดือดอย่างเดียวครับ
คือเหมือนกับว่าโฟกัสที่ไฟท์นี้ก่อนส่วนอนาคตนี่ยังไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะอะไรยังไงกับใคร
ใช่ครับผมสำหรับผมก็โฟกัสแค่ไฟนี้ก่อนครับส่วนไฟต่อไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
ถามถึงเรื่องจุดแข็งของเมืองไทยหน่อยครับตอนเนี้ยจากที่น้องเขาเคยชกกับเรามา4 ยกเขาตามเราไม่ทันคิดว่าทุกวันเนี้ยเขาจะไปพัฒนาอะไรมาเพื่อต่อสู้มาเพื่อแบบขับเคี่ยวกับเราบ้าง
ครับผมสำหรับการพัฒนาของน้องเมืองไทยก็ ตอนนี้ก็ถือว่า น้องเขาพัฒนาได้เร็วมากแล้วความแข็งแกร่งความอดทนครับผมแล้วก็ ลูกบ้าของเขาอย่างนี้ผมเขา โอเคเลยครับผมสำหรับผมเขาโอเคเลยคิดว่าน้องเขาก็เตรียมแบบอาวุธ มาสู้กับเราอย่างแน่นอนครับผมก็อยากให้แฟนมวยเราติดตามครับ
บางสันครับการต่อยของเราได้สัญญาวันใหญ่แล้วมันก็จะมีช่วงเวลาต่อยเช้าบ้างวันไฟท์ไนท์พอวันลุมพินีก็มาเย็นแบบนี้นี่ เวลาการต่อยเช้าเย็นแบบนี้มันส่งผลอะไรกับสภาพร่างกายเราไหมฮะในวัย33 4สัปดาห์เรา
ถามว่าส่งผลไหมครับบางทีต่อยเช้ามั่งต่อยเย็นมั่งกลางคืนมั่งเนี่ยมันก็ส่งผลเหมือนกันครับบางทีการปรับ เวลาอย่างนี้ผมมันไม่สมดุลอย่างนี้ผมเหมือนบางทีก็ต่อยเช้า เราต่อยแบบกลางคืนมาตลอดอย่างนี้ผมแล้วมาต่อยช่วงเช้านี่ มันเป็นอะไรที่แบบปรับเวลาแบบไม่ค่อยทันอย่างนี้ผมแต่ว่าไฟนี้ผมได้มาชกแบบกลางคืน เวลาที่เคยต่อยประจำอย่างนี้ผมว่ามันโอเคครับผม
อ๋อเท่ากับว่าเหมือนกับว่าการต่อยถ้าจะถนัดหรือว่าชินเนี่ยน่าจะเป็นช่วงคืนมากกว่า
ใช่ครับผมการถนัดชกของผมนี่เป็นช่วงเวลากลางคืนมากกว่าครับ
แล้วเวลากลางคืนต่อยแบบนี้เวลาซ้อมเราเปลี่ยนเวลาไหม เหมือนกับตอนกลางวันมันมีเวลา แตกต่างไหมเวลาซ้อม
การซ้อมของผมก็ไม่แตกต่างครับผมเวลาซ้อมของผมก็เวลานี้ปกติครับช่วงเย็นปกติเลยครับ
ก็เหมือนกับว่าที่เนี้ยทุ่งทองมวยไทย บางมันซ้อมครั้งแรกเลยไหม
ซ้อมครั้งแรกเลยครับ ใช่ครับผม
บรรยากาศเป็นไงครับที่นี่
มันบรรยากาศมันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมที่ซ้อมมันก็กว้าง ที่ซ้อมกว้างใหญ่ครับผมก็สะดวกอยู่ครับผม
ช่วยบอกกับเราหน่อยครับว่าในวัน ในวันนั้นนะครับ เกมการชกมันจะจบแบบไหนครับ
ครับสำหรับผมกับ เมืองไทยครับผมในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ครับในรายการใหญ่ครับผมศึก ONE ลุมพินีครับแล้วก็นัดใหญ่เลยครับผมก็ ในวันนั้นนี่ผมคิดว่าผมกับน้องเมืองไทยนี่น่าจะชกกันเป็นคู่ที่สนุกดูเดือดแล้วก็เร้าใจถูกใจแฟนมวยแน่นอนก็อยากให้พี่น้องแฟนมวยรอติดตามครับ
เพิ่มเติมนิดนึงครับบางสันตอนนี้เหลือประมาณไม่ถึง2สัปดาห์ครับน้ำหนักที่เราต่อยพิกัด140 ปอนด์ตอนนี้เกินอยู่ประมาณกี่กิโลครับ
ตอนนี้ผม เกินอยู่ประมาณสัก3 กิโลครับผม ถือว่าสบายสบายครับถือว่าไม่เยอะครับผม
คือ140 ปอนด์นี่เป็นน้ำหนักที่คงที่ของบางสันตลอดเลยไม่ขึ้นไม่ลงคือน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักเก่งเลยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมน้ำหนัก140 ปอนด์เป็นน้ำหนักที่ผมชอบแล้วก็เป็นน้ำหนักที่ผมเก่งน้ำหนักนี้ครับผม
โอเคบางสันฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมแล้วก็รอเชียร์นะครับกับทางด้านของน้องเมืองไทยภาค 5 นี้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ฝันเมืองครับ ก็ฝากถึงพี่น้องแฟนมวยทุกๆท่านนะครับผมในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนนี้ครับศึก ONE ลุมพินีครับนัดใหญ่ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจนักมวยไทยทุกๆคนครับผมแล้วก็ฝากถึงแฟนมวยครับ ซื้อตั๋ว มารับชมที่สนามกันเยอะๆครับส่วนแฟนมวยท่านไหนที่มาไม่ได้ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง 7 SD ครับกดหมายเลข 35 เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับแล้วเจอกันครับแฟนมวยครับ
ฝากถึงเมืองไทยพ่อบ้านใจกล้าที่จะมาชกกับเรา
ครับผม พี่ก็ฝากถึงน้องเมืองไทยครับสำหรับเราแบบได้รับฉายา คนไม่กลัวเมียทั้งสองคนครับในวันที่ 27 นี้ครับเรามาใส่กันให้เต็มที่นะครับแล้วก็เจอกันนะครับแล้วก็ฝากครับวันที่ 27 นี้ครับทำพี่เบาๆหน่อยนะครับน้องได้เจอกันครับ โอเคครับขอบคุณครับ
喂哈，一把一把，一把喂，哎呀，
โอเค
喂哈，一把一把，一把喂，哎呀，
รุนแรงเหลือเกิน
ของไหนไอ้ลูก
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ